え ขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง BN Kitty Store ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านโชคดีกับแนวทางวันนี้นะคะ